ครับสวัสดีครับผมพรชัยไทรงามนะครับ วันนี้ก็มาเปิดแบ่งปันพระที่หลวงพ่อกวยปลุกเสกเหมือนเดิมนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาเริ่มจากองค์แรกนะครับ องค์แรกนี่จะเป็น พระกุลีลาวังหินนะครับซึ่งหลวงพ่อกวยได้เอามาถอดพิมพ์เป็นพระของท่านนะครับ เนี่ยเป็นเนื้อชินนะครับ มีทั้งเนื้อดินเนื้อชินนะครับของหลวงพ่อนะครับองค์นี้จะเป็นเนื้อชินตะกั่วนะครับเป็นลีลากุวังหินนะครับเนี่ยถอดพิมพ์ออกมานะเป็นด้านหลังจะมองเห็นลายผ้าอย่างนี้นะครับ ครับแล้วก็องค์ที่สองนะครับองค์นี้จะเป็นสิงห์คอยาวนะครับเนื้อตะกั่วนะครับของหลวงพ่อกวยนะครับปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ เนี่ยสิงห์ก็สื่อถึงอำนาจนะครับอำนาจวาสนาการปกครองการเป็นผู้นำนะครับเนี่ย สิงห์คอยาวเนื้อตะกั่วหลวงพ่อกวยนะครับพุทธคุณดีมากนะครับ ครับแล้วก็องค์ต่อมานะครับองค์นี้จะเป็น กุมารทองพิมพ์ใหญ่นะครับเนื้อตะกั่วนะครับมีทั้งกระไหลทองและไม่ได้กระไหลนะครับมีทั้ง พิมพ์เล็กและพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้จะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเนี่ยด้านหลังจะเป็นอักขระยันต์นะครับ ส่วนตรงสะดือจะมีเลขสองไทยนะครับนี่ฮะ จะมีกำไลข้อเท้ากำไลข้อแขนนะครับสื่อถึงทำอะไรก็ได้กำไรนะครับแล้วอุ้มถุงเงินถุงทองนะครับ เด่นทางด้านเรื่องเมตตาค้าขายนะครับเตือนภัยนะครับ เนี่ย เก็บรักษาสมบัติให้เรานะครับนี่ฮะ ครับแล้วก็องค์ต่อมานะครับองค์นี้จะเป็น ประหลัดขิกนะครับเนื้อตะกั่วนะครับนี่ฮะ องค์นี้จะเป็นเนื้อตะกั่วนะครับประหลัดขิกข้างในนี่จะเป็นเนื้อตะกั่วนะครับแล้วหุ้มด้วยอันนี้พิเศษนะครับแล้วหุ้มด้วยเงินนะครับนี่ฮะ เนี่ยด้านในนี่นะครับจะมองเห็น เนี่ยเดี๋ยวขยายทุกท่านดูครับด้านในจะมองเห็นเนื้อตะกั่วนะครับเนี่ย แล้วก็จะมีอุดมวลสารอยู่ด้านในนี้นะครับ ประหลัดขิกนะครับเนื้อตะกั่วหลวงพ่อกวยนะครับหุ้มด้วยเงินนะครับ ครับแล้วก็องค์ต่อมานะครับองค์นี้ก็จะเป็นสมเด็จนะครับ สมเด็จงิ้วดำนะครับฐานสามชั้นนะครับ นี่ สมเด็จงิ้วดำฐานสามชั้นหลวงพ่อกวยนะครับแกะด้วยใบมีดนะครับไม่ได้แกะด้วยเครื่องนะครับต้องดูความเก่าได้อายุนะครับ แค่งิ้วดำนี้ก็พุทธคุณเด่นทางด้าน กันคุณไสยป้องกันภูตผีป้องกัน ภัยอันตรายต่างๆนะครับเนี่ย องค์นี้พิเศษนะครับด้านหลังก็จะมีจานอักขระยันไว้นะครับเนี่ยจะเป็นยันห้านะครับ จะจานยันห้าไว้นะครับองค์นี้ นี่ฮะ สมเด็จงิ้วดำนะครับ ครับเรามาดูแถวที่สองนะครับ เริ่มจากองค์นี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นสมเด็จแหวกม่านนะครับออกวัดหนองอีดุกนะครับ สมเด็จนะครับแหวกม่านนะครับซุ้มไข่ปลานะครับนี่นะครับ ฐานสองชั้นนะครับนี่ฮะ เป็นเนื้อดินนะครับออกปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับส่วนด้านหลังนะครับจะมีปลาดุกหนึ่งตัวนะครับ นี่ฮะ ครับแล้วก็องค์ต่อมานะครับองค์นี้จะเป็นพระศิวลีพิมพ์กลางนะครับเนื้อดินนะครับ องค์นี้ก็จะพิมพ์พิมพ์มีย่ามนะครับเนี่ย พระศิวลีนะครับไม่อดไม่อยากนะครับขออะไรก็ได้นะครับนี่ฮะ นี่ถือไม้เท้านะครับ แบกกดนะครับสะพายบาทนะครับ ส่วนด้านหลังจะเป็นหลังเรียบนะครับ เป็นหลังนูนๆนะครับรอยนิ้วมือนะครับบางองค์ก็จะรอยเห็นรอยปาดนะครับเป็นธรรมชาตินะครับ ครับแล้วองค์ต่อมานะครับองค์นี้จะเป็นพระศิวลีองค์จ้อยนะครับ พระศิวลีองค์จ้อยนะครับเนี่ยพิมพ์มีย่ามนะครับนี่ฮะ เป็นเนื้อดินนะครับด้านหลังก็จะมองเห็นรอยนิ้วมือของผู้กดนะครับด้านหลังนะครับ ทุกวันนี้ค่อนข้างจะหายากแล้วนะครับตอนนี้นะ ลูกศิษย์ลูกหาก็สะสมกันเยอะนะครับพระศิวลีนะครับ ครับองค์ต่อมาก็เป็นพระศิวลีเนื้อดินพิมพ์องค์จ้อยเหมือนกันนะครับ เนื้อดินสีแดงนะครับนี่ฮะ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นหลังนูนๆนะครับมีลายนิ้วมือนะครับ ครับแล้วก็องค์สุดท้ายนะครับองค์สุดท้ายก็จะเป็นสมเด็จนะครับ สมเด็จเนื้องานะครับ นี่สมเด็จสามฐานสามชั้นเนื้องาแกะนะครับ องค์นี้จะเป็นเนื้องาจะไม่งาแก่มากนะครับองค์นี้จะเป็นเนื้องาอ่อนนะครับ เนี่ยรอยเดิมเขาเลี่ยมอยู่ในกรอบพลาสติกนะครับอันนี้แกะออกนะครับ เนี่ยหลังเรียบนะครับองค์นี้ไม่มีรอยจานนะครับ นี่ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับท่านใดสนใจอยากจะแบ่งเช่าบูชานะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ และก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดติดตามกันด้วยดีมาตลอดนะครับและสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่นะครับอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งติดตามกันไว้นะครับ เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ